สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Chiu Lifestyle ค่ะ ตอนนี้เฟิร์นกำลังตามตีตีหรือว่าเรียกรถนะคะ Grab หรือ Uber เนี่ย เพื่อจะไปร้านทำผมสปานะคะ ลองดูว่าการนวดสปาที่จีนเป็นยังไง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศร้านทำผมนวดผมแบบจีนๆกันนะคะ ตอนนี้อยู่ข้างหน้ามหาวิทยาลัยนะคะ เรากำลังเรียกรถนะคะ เดี๋ยวรอรถมา ถ้าเดินทางเป็นแบบว่านั่งรถประจำทางหน้ามอ จะใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงในการเดินทาง เพราะว่าแวะทุกป้ายนะคะ แล้วก็ต้องต่อรถไฟใต้ดิน ถ้าอยากจะเอาเร็วหน่อยเงี้ย แต่ความสะดวกสบายก็คือเรียกรถนะ Uber Grab ใช้เวลาประมาณ
六百米后，
ครึ่งชั่วโมงนะคะ
向右前方
ระยะทางประมาณ
进入右转专用道。
เอ่อสิบหก สิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ ก็จะเร็วกว่าแต่ว่าค่าใช้จ่ายก็มันก็จะสูงกว่านิดนึง เพราะว่าถ้าสมมติว่านั่งรถประจำทางอ่ะ แค่สองหยวน แต่ว่าเฟิร์นจะมีบัตรของคนนั้นนี่ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด หยวนก็ไม่ถึง สิบ บาท แต่ว่าถ้านั่ง Grab Uber อะไรเงี้ย ที่เฟิร์นเรียกมาก็คือ สามสิบแปด หยวน ก็คือเกือบ สองร้อย บาทเลย แต่ว่าเราก็เอาความสะดวกสบายแล้วก็กลัวว่าอาจารย์เขาจะรอนานด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขากลับค่อยนั่งรถประจำทางกลับ
两百米后，右转进入迎宾路。
เจออาจารย์แล้วนะคะ แต่ว่าร้านนี้ต้องรออีกสองชั่วโมง เพราะว่ามีคนเขานัดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปอีกร้านหนึ่ง ตอนนี้คือมามันเป็นแบบสถานที่ตึกที่พักอะเป็นคอนโด ไม่แน่ใจว่าร้านอยู่ในคอนโดหรือเปล่านะคะ อันนี้คือเป็นคอนโด ตอนนี้กำลังโทรไปที่ร้านว่าอยู่ที่ไหนโหทุลักทุเลมาก这里是啊，是 B 了，到了，
是吗？
是了 B。
哦，对对是，他说是没有门禁的，直接进去。
对，哦，没有ล็อกโอเค真好。
我们上来二楼。
二楼二零二
嗯，哦对，
好โอ้很多啊
二楼。嗯，对，它应该是那种，
有有二十七楼
嗯，对，
太高了
应该是那种住房，他们自己，
自己开
嗯嗯，对，要租了人家的东西自己开的。
真好真好
进来哦，
在这里哇哦棒我拿伞
老板，
放这里吧
老板，嗯，我们放这里。
อันนี้คือเป็นบ้านของเขานะเนี่ย แต่ว่าเขาทำเป็นแบบว่าที่นวดผม
坐一会啊，给你们换个鞋，因为我在给客人吹头，吹好头就可以给你们坐啊。
อยู่ชั้นสอง
哦，好
บ้าน
来，
好好。
我今天
哦，今天
忘记开那个转转灯了，所以才没
等一下你先
你好，
镜头。
洗啊。
好的，
来，
嗯，
给你们换个鞋啊。
因为他只有一个，就是
好一个了，
啊，对，
一个人上班，
那
嗯，
要一点钟之后才有多人上班。
来，嗯，对，过来过来，不要踩那么远，脏的哦，把鞋子放旁边就得了啊。
哦哦哦哦，好好好。
啊，
放这里，谢谢。
你们坐一会啊，不好意思哦啊，你们洗茶敷的，
嗯，呃，我们可以在美团上订吗？
可以，
嗯嗯，行。
嗯。
这是什么茶敷姜疗，什么肩颈按摩，可以尝一下，五十分钟。
好，五十分，OK，好好，
嗯，行，那我就买两个。
嗯，
好，我就买了。
บ้านก็ใหญ่อยู่นะ房子ก็大
嗯，
很大
还可以。
เราสำรวจที่ที่พักของเขากันนะคะ ที่พักใหญ่อยู่นะทุกคนดูดิ กว้างมาก แล้วข้างในก็เป็นห้อง ตรงนี้เป็นครัวข้างใน
哎呀，放在自己的房间就好，
我漂亮，
好有氛围。
有香吗？没有，
嗯，没有。
没有。อันนี้แบบเวลาแบบหน้าหนาว มีเก้าอี้แบบว่าปรับอุณหภูมิแบบให้อุ่นดีจัง
那只是说一个一个记忆而已，一个迷信而已，并不是说真的能发财啊。
อ๋อฟ้าฉายสูตร
<laughs> 但是我们都会有一种好的一个愿景，就像你们泰国人一样幸福。
ต้นโชคดี อ๋อ是
你们就是
ของจริงนะเนี่ย看一下
不是嗯
啊，你们就自己摆正就行了啊。
这里是
嗯，
两个人可以，可是有人坐，<laughs>
就是没有过， <laughs> 对，两个人就好爽哦。
有一个人坐。
没事，等一下，来你
你这里开一个灯，你们就亮一些。来这里，
呃，对，进房，
这里是吧？
对，
或者我可以进来陪着你。
可以可以，
好，
可以进来的啊。
你拿拿拿拿手机来，这里是吗？
嗯，
你们老板是你你自己开的吗？还是？
我们老板自己开的，老板去学习去了。
哦，
哦，
สบายมากค่ะ น้ำอุ่น ก็อดอัดไม่ได้นะ ว่าจะนอนพัก แต่ก็ยังจะถ่ายคลิปของเราไว้
火辣辣的头，
ตอนนี้คือ
刚开始不辣，但是后面它会有点。
对
搓了以后再淋再淋这个温水
ตอนนี้คือแสบหัวมากเขาบอกเผ็ดมาก
就会。
แสบหัวเลย
能能承受吗？
เออ แสบหัวเลยทีเนี้ย
<laughs> 你你闭眼睛吧， <laughs> 否则等一下它会。
ทั้งร้อนทั้งแสบหัว
反正我觉得洗了之后挺轻松的，
นี่有洗过吗？
我有洗过。
อ๋อสุดตี 哦，这个
他们说这个姜疗的没一般性也附带的。
ได้ผมไปดูต้นมะละกอข้างนอกไปนะจ๊ะ <laughs> แต่เราก็อยากกินส้มตำเลย
啊，
โอ้ยทุกคนคือผมนุ่มมาก
没事，慢工出细活，
นุ่มมากเลยอ่ะ
急不得。
对呀、你像刚才他洗的时候，如果我一起打，那现在你的姜就冷了。
รู้สึกดี แต่มีแสบร้อนอยู่ช่วงหนึ่ง
是是，
ต่อไปตามเพื่อนแล้วนะจ๊ะ ตอนแรกคิดว่าตรงนี้จะมีห้องอีกห้องหนึ่ง ปรากฏว่ามันเป็น
因为做好头疗就去急救外打是吗？
ที่ซักผ้าดูดิ ตอนนี้เรากำลังจะมาดู
我去，我家在在我家里附近也挺多的，就是就是那个福娃幼儿园对面。
เพื่อน
金凤花园。
嗯， <laughs> 哎呦，好热，对
嗯
热很辣
对，
嗯，对，这个是姜，淋姜的时候它是有点辣的。
อ๋อ ขิง กลิ่นขิงแรงมาก นี่คือมันจะแสบหัวหน่อยนึงนะคะ
好辣乎，哇，
เผ็ด
嗯，不过还好，嗯，我我我挺能接受的，对这种。
可以喝吗？不行。
不能喝的，这个是中药是洗头的。
是这样。自己的
<laughs> 你要学那个小朋友，
ไม่สามารถกินได้
<laughs> 小朋友也说
เพราะว่ามันเป็นขิงไง
可以喝吗？姥姥，我可以喝一口吗？
อ่ายังไม่รู้เสียงอ่ะ
你觉得香吗，芬老师？
啊
香啊，这个姜很香的。
香
<laughs> 有些人他可能不能。
其实这个生姜就是我们吃的生姜，但是这个中药水呢是专门用来洗头的。
อ๋อ 中药ยาจีน
嗯
ผสมยาจีนแล้วไม่สามารถที่จะดื่มได้
嗯。
มันจะมีความแสบๆหนังศีรษะนิดนึงนะคะ แต่พอสระเสร็จแล้วสบายหัวมาก ตอนนี้มาสำรวจห้องน้ำนะคะ ที่นี่เขามีสปาผมนะคะ นวดศีรษะ นวดหน้า นวดตัว แต่ว่าไม่มีนวดขา นวดแบบเอ่อเท้านะ ใครที่อยู่ที่นี่คืออาบน้ำใส่ชุดนอนแล้วก็มาสระผมนวดผมกับห้องก็คือนอนสบาย ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือการไดร์ผมนะคะ
因为现在天气热，不开不开衣杆就好了，太热。
舒服吗？
舒服。有点精油在。
สบายมากทุกคนนะ แต่มีข้อแม้ในการที่จะมาทำสปานะคะ นวดตัวนวดผมอะไรเนี่ยก็คือในช่วงที่มีรอบเดือนก็คือเขาไม่แนะนำให้มานะ เพราะว่ามันจะทำให้ปวดท้องนะ ไม่สบายตัว มีแค่นั้นแหละ
约是吧？
哦，对，提前约，你
否则会
好
想做什么项目？
怕人手不够。
โอเค
啊，
นัดได้ 谢谢你，拜拜。
拜拜，来，我来就好啦，慢走啊。
啊，好，
舒服，舒服。